สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ตั้มคนติดดินนะครับ หลังจากที่เราขึ้นของแล้วนะครับ ลูกค้าก็มารับของที่เราทำเสร็จนะครับ เราก็จะมาประกอบตู้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น A S นะครับ A S สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะตู้เปล่าก็อยู่ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่เลยครับ การใส่ใยด้านในผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับพี่ๆน้องๆคือการใส่ใยอย่างนี้ กลางนี้พุ่งซัดแน่นอนนะครับ ใส่ใยแบบนี้นะ นี่ดูเลยนะครับ ผมใส่ใยนะ นี่ครับรอบมานี้ยิงใยก็แนะนำให้พี่ๆน้องๆอ่ายิงให้ดีๆนะครับ ยิงให้สนิทนะครับ อย่าให้มันสะบัดนะครับ ถ้าสะบัดปุ๊บขึ้นมานี่มันจะมีผลต่อเสียงนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะทุกอย่างก็ต้องทำให้ละเอียดนะครับ ทำให้ละเอียดนะครับครบก็วันนี้ก็จะประกอบสองใบนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคไฟเตอร์นะครับ แต่ว่าเป็นปากสองไดนะครับ นี่ครับด้านในผมใส่ใยนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับ ถ้าทำอย่างนี้นะก็ลองเอาสูตรผมไปใช้ดูนะครับ ถ้ามันโอเคก็ใช้ไป ถ้าก็ไม่โอเคก็กลับมาใช้สูตรที่พี่ๆน้องๆ เคยใช้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า network ก็มี network นะครับ network ตัวที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวแดงกลางตัวนี้ก็แปดร้อยนะครับ ตัวนี้ แค่ network นะครับ แค่แปดร้อยแล้ว แปดร้อยนะครับ มี network สองตัวนะครับ ก็ ผมก็จะ ลงมือประกอบนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูด้วยนะครับอ่าไดตัวตัวที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นปากห้าเก้า ห้าเก้าหกแปดนะ ผมเรียกห้าเก้าหกแปดแต่ว่าไม่รู้ว่า พี่ๆน้องๆเรียกว่าปากอะไรนะครับนี่นะครับก็จะเป็นปากตัวนี้แล้วก็ไดก็จะเป็นไดห้าหนึ่ง เอ นะครับ จะเป็นไดห้าหนึ่ง เอ สองตัวเลยครับ ตกตัวละร้อยตัวละแปดร้อยนะครับแปดร้อย ตัวละแปดร้อยบาทเลยนะครับ ก็สองตัวก็พันหกนะครับ ตัวนี้สเปคที่เราจะประกอบก็จะเป็นสเปคใบละ แปดพันสอง แปดพันสองร้อย บาทนะครับแม่ นี่ก็ ลูกค้ามา ดูรุ่นนะครับ มาดูตู้ผมก็ต้อง รีบนะครับ ผมต้องรีบประกอบนะครับพี่ๆน้องๆสเปคที่เราใช้ก็จะเป็นไฟเตอร์นะพี่ๆน้องๆมามาดูเราประกอบกันเลยดีกว่านะครับ แป๊บเดียวครับสองใบนี้ใช้เวลาไม่นานแน่นอนนะครับมาลงมือเลยนะครับ ผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ
มาครับมาถึงตอนที่เราจะประกอบนะครับ ผมจะตรงนี้ผมจะแบบว่าทำไม่ได้ทำให้คลิปมันเร็วขึ้นนะครับ ก็จะ ช้าๆหน่อยนะครับอ่าต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าแบบว่าแต่งแบบว่าแต่งตัวไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะดูนะครับ <laughs> เกิบก็จะใส่เป็นเกิบคีบนะครับ อ่าประมาณนั้นแหละครับมาสังเกตเลยพี่น้องๆผมจะไม่ได้อ่าทำให้คลิปมันเร็วขึ้นนะตรงนี้นะ แดงเข้าแดงนะครับ ตัวนี้แดงเข้าแดงนะครับดำเข้าดำนะครับ ตัวนี้ประกอบแค่สองใบนะครับ ก็ใช้เวลาก็ไม่ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะฮะอาจจะช้าๆตรงนี้ก็นิดๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ดำใส่ดำนะครับ แดงใส่แดงนะครับ เป็นดอกนะครับ เป็นดอก สิบสอง ไฟเตอร์นะครับ โครงหล่อไว้ สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ แรงนะครับ อัดได้นะครับ เป็นไว้พันนอกพันในครับ อึดครับ อัดได้เลยครับ ทนทานต่อ แบบว่าถ้าแบบว่าพี่ๆน้องๆเล่นถึงกับไว้ขาดนี่อู ผมว่านี่ ต้องเล่นแรงจริงๆนะ ถึงไว้จะขาดได้นะครับ อ่านี่เลยพี่ๆน้องๆ ตัวนี้มันเป็นตัวสองไดนะครับ ตัวนี้เป็นปากสองไดนะครับ แดงก็เข้าแดงนะครับ แดงเข้าแดงนะครับ แล้วลิงก์ไปใส่อีก แดงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ไดอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะ ที่อยู่ไดอีกอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เหมือนลิงก์นั่นแหละครับ เหมือนเราลิงก์จากอ่าบวกเข้าบวกนะครับ ลิงก์บวกเข้าบวกนะครับ ลบก็เข้าลบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูดูเลยครับ นี่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อาจจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวนะ มันเป็นสองเป็นตัวสองไดนะครับ ก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าถามพูดถึงอ่าเรื่องเสียง เสียงดีนะครับ เสียง แบบนุ่มลงมานะครับ ตัวนี้นะ เสียงดี ถ้าเป็นไดตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าเป็นเจ็ดห้านี่มันแรงเกินไปนะ มันอาจจะ อ่า ถ้าแบบว่าใครชอบแรงๆก็แนะนำเป็นไดเจ็ดห้านะครับ มันซิบซิบแรงแน่นอนนะครับ บางทีอาจจะล้นเนี่ย บางทีเราได้คัดทิ้งด้วยซ้ำไป ตัวนี้ก็ เป็นสองตัวนะครับ ก็ตัวละแปดร้อยเลยนะครับ ตัวละแปดร้อย สองตัวก็พันหกนะครับ สองตัวก็พันหกนะครับ ตัวตัวเจ็ดห้าก็ประมาณพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองตัวนี้แพงกว่าด้วยซ้ำนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวปากสองไดดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นปากไลอาเล่นะครับ เสียงก็ดีนะครับ ตัวนี้เสียงดีเสียงส่งแน่นอนนะครับ รายละเอียดก็มาครบเหมือนมันซิบซิบซิบมันแบบอ่ะ แบบไงอะถ้าใครพังเครื่องเสียงแบบว่าออกนะครับ แบบพังออกพังเพาะนะครับ อือจะรู้เลยนะครับ ว่าเสียงซิบซิบเลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ซื้อไปแล้วไม่มีผิดหวังนะครับ ตัวนี้ แปดพัน แปดพันสอง อ่า แปดพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ ปึ๊บ สวยงามนะครับ สวยงามแน่นอนเลยครับ สวยงามแน่นอนนะพี่ๆน้องๆผมจะเรียงซ้ายเรียงขวาดีๆนะครับ ผมจะ ถ้าผมทำเองนะ ผมจะทำเอง จะดีนะครับ มา มาถึงการวางดอกนะครับ พี่ๆน้องๆสังเกตสายเลยนะครับ ผมจะวางไว้ด้านบนนะครับ ไม่ได้เอาลงมาข้างล่างนะครับ เพื่ออะไรหรอครับ ก็ตัวนี้คือแก้เพจปลั๊กนะครับ อ่า แก้เพจปลั๊กนะครับ ก็เอาสูตรผมไปใช้ได้นะครับ ไม่ ไม่ได้บอกว่าสูตรผมดีนะครับ ไม่ได้บอกว่าสูตรผมดีหรือว่าดีกว่าสูตรแบบว่าพี่ๆน้องๆใช้กันนะ คืออยากให้พี่ๆน้องๆลองเปิดใจกว้างๆนะครับ ร้อยคนก็ร้อยความคิดนะครับ ก็ ก็ลองเอาสูตรผมไปใช้ดูนะครับ คืออยากให้แบบว่าแบ่งปันความรู้กันนะครับ แชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ ถ้าคิดว่าสูตรผมไม่ดีก็ไม่นำไปใช้นะครับ ก็ถ้าสูตรผมดีก็นำไปใช้นะครับ คือการที่เราจะแบบว่าได้เสียงออกมาแต่ละตู้แต่ละใบคือผมต้อง อ่าลองนะครับลองลองแบบว่าเปิดฟังก่อนนะให้ใส่แบบนี้เสียงมันนุ่มไหมใส่แบบนี้เสียงมันจมไหมใส่แบบนี้เสียงมันพุ่งไหมก็อย่างนี้นะครับอย่าอย่าว่าอย่าแบบว่าอย่าว่าผมนะอย่าว่าผมหรือว่าบูลลี่ผมนะคือผมลองผมลองมาหมดแล้วครับ กว่าจะแบบว่าส่งให้ลูกค้านะเราต้องลองอยู่แล้วผมพังบางทีก็ถ้าใส่ใยเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีไปสัก อ่าทีเดียวนะครับคือใส่ใยเยอะไปก็อาจจะทำให้เสียงจมนะครับการยิงใยก็ต้องยิงให้สนิทนะครับยิงให้สนิทนะครับคือถ้าไม่สนิทนะครับถ้ายิงแล้วเหมือนแบบว่าอ่ามันเป็นเว้าๆไว้ข้างในนะครับจะทำให้เสียงจมเลยนะครับตรงนี้เสียงจมเลย จะทำให้เสียงหายเหมือนมันอมเสียงอยู่ในตู้นะมันไม่พุ่งออกมานะครับแบบนั้นเลยครับมันก็จะทำให้เอ้ยเรารู้สึกว่าแปลกๆเสียงเอ้ยทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้นะครับคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลและก็ปริมาณในการรับในการรับเสียงด้วยนะครับ
นี่นะครับผมก็ทำการประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าก็เข้ามาดูชุดเครื่องเสียงนะครับก็เอาเป็นชุดเครื่องเสียงตัว คิว เอส สิบสอง กับกลาง นะครับก็ดูครับงานที่ผมอยู่บนรถนู่นก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็ต้องรีบกลับไปทำงานก่อนนะครับนี่นะครับผมก็ยังไปทำตะแกรงนะครับเพราะว่าผมเป็นแผนกตะแกรงนะครับก็จะไปทำตะแกรงนะครับนี่ก็มาช่วยนะแล้วก็ช่วยเพื่อนประกอบนะครับอ่ะพี่ๆน้องๆก็คงต้อง ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผมต้องไปพ่นตะแกรงแบบติดฟิลเตอร์พวกนี้กันใยกันแมลงสาบกันฝุ่นกันอะไรนี่นะครับ เถ้าแก่ผมก็คุยกับลูกค้าอยู่นะอ่ะพี่ๆน้องๆขอตัวลากันไปก่อนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ